วัสดีครับวันนี้พามาชมนะครับชวนชมนะครับทรัพย์เศรษฐีจัดรากนะครับ จัดรากเป็นรากธรรมชาตินะครับผมก็ทำการจัดเนี่ย ตกแต่งนะครับตกแต่งเสร็จในหลายจุดเลยนะครับนี่เห็นไหมตกแต่งอย่างเงี้ยนะครับตกแต่งออกนะครับตัดออกตัดออกตัดออกนะครับ แล้วก็เหลือรากที่เราต้องการที่จะให้มันอยู่นะครับ เราก็จัดนะครับจัดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอาหาไม้จิ้มฟันไม่ใช่หาไม้จิ้มฟันสินะครับหาไม้เสียบลูกชิ้นนะครับมาล็อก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 ไว้นะครับนี่นะครับ ก็พอล็อกไว้เสร็จปั๊บเราก็หาวัสดุนะครับมากรบนะครับกรบประมาณปลายรากของเขาเนี่ยนะครับ นะ อาจจะเป็นพวกทรายนะครับดินทรายหรือไม่ก็ อะไรนะใบก้ามปูละเอียดนะครับมากรบ ถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้ดินถุงนี่แหละครับดินถุงแต่ขอให้เป็นดินร่วนซุยหน่อยนะครับกรบเสร็จปั๊บแล้วก็ใช้กาบมะพร้าวคลุมอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นดินที่ดินถุงเนี่ยนะครับเรามากบเนี่ยนะครับเราก็ต้องหากาบมะพร้าวมาคลุมอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเรารดน้ำนะครับมันจะได้ไม่เซาะไอ้ดินพวกนั้นอะลงไป แบบรวดเร็วเกินไปนะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นใบก้ามปูนะครับเป็นใบก้ามปูเนี่ยเราไม่ต้องหาอะไรมาคุมเลยนะครับเวลาเรารดน้ำเนี่ยนะครับเรารดน้ำเนี่ยมันจะน้ำเนี่ยจะผ่านแบบฉลุยเลยนะครับใบก้ามปูละเอียดนะครับที่เป็นร่อนแล้วนะครับนะครับ นี่นะครับก็ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูมันฟื้นตัวก่อนนะครับ ทรัพย์เศรษฐีนะครับผมจัดรากแล้วนะครับนี่ นะครับก็ตกแต่งเสร็จก็ต้องแขวนตากไว้นะครับแขวนตากไว้ก็หลายอาทิตย์เหมือนกันนะครับนี่ จนรากเขามีความเขียวนะครับแล้วเราก็ค่อยมาปลูกนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่อยู่นะครับเราต้องหาอะไรมากลบอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตื่นเช้ามาผมก็ทำการนะครับ เปลี่ยนกระถางหลายอันนะครับนี่ เปลี่ยนกระถางใหม่นะครับก็คือ หลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งนะครับที่ลูกค้าให้ลงขายให้นะครับเดี๋ยวผมจะลงขายให้เนาะนะครับถ้ามีใครต้องการนะครับเดี๋ยวให้เขาฟื้นสักหน่อยก่อนนะครับ ใช้ดินถุงนี่เลยนะครับเพราะว่าจะเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับพอเข้าหน้าแล้งนะครับ ดินถุงเนี่ยมันจะดีตรงที่มันเก็บความชื้นได้นานนะครับเก็บความชื้นได้นานเรารดน้ำ1วันนะครับ มันก็2วัน3วันเนี่ยนะครับมันก็ยังมีความชื้นอยู่นะครับมันจะระบาย มันจะระบายไม่ค่อยดีแต่มันเก็บความชื้นได้นานนะครับ แต่ถ้าเป็นใบก้ามปูนะครับใบก้ามปูช่วงหน้าแล้งเนี่ยนะครับถ้าเราผสม ถ้าเรารดน้ำทุกวันเนี่ยมันโอเคได้นะครับแต่ถ้าใครมีน้ำเยอะเนาะนะครับ มันก็ร่วนซุยดีนะครับแต่ความชื้นน่ะมันเก็บไม่ค่อยดีนะครับ รดวันหนึ่งถ้าเกิดเข้าหน้าร้อนนี่นะครับแป๊บเดียว แป๊บเดียวแห้งแป๊บเดียวแห้งนะครับของผมเนี่ยร้อนจริงๆนะครับอยู่บ้านผมเนี่ยครับเวลามันร้อนเนี่ยนะครับรถถ้ารดไม่ถึงจริงๆเนี่ยรดไม่ถึงเอาไม่เปียกจริงๆเนี่ยนะครับแป๊บเดียวนะครับแห้งนะครับ เนาะเพราะว่าถ้าใช้สปริงเกอร์จริงๆอ่ะมันจะได้นะครับสปริงเกอร์เขารดกันแบบ เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับให้น้ำสัก10 นาที10 นาทีเนี่ยนะครับแบบเอาให้ทั่วถึงนะอย่างนั้นได้นะครับแต่ถ้าใช้สายยางรดเนี่ยยังไงไม่ทั่วถึงแน่นอนนะครับ หลายต้นนะครับที่มีความสวยงามนะครับหลายต้นอยู่นะครับเดี๋ยวรอให้มันสมบูรณ์ก่อนเนาะนะครับ จัดรากเรียบร้อยนะครับนี่ ที่กบรากไว้นี่ก็คือ ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลายต้นอยู่นะครับ ก็มีคนมาถามนะครับเมื่อวานนี้ก็ ถามหาต้นสีเหลืองผมก็หาไม่ได้นะครับต้นสีเหลืองก็ใบมันก็ร่วงหมดนะครับส่วนที่มีใบเนี่ย ก็ไม่มีนะครับไม่มีของให้นะครับ ยามที่เราจะขายก็ไม่มีของให้เขานะครับนะครับก็พามาดูกันเฉยๆนะครับนี่อย่างที่ผมบอกนะครับใบก้ามปูเนี่ยนะครับอย่างต้นเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับ ใบก้ามปูนะครับ มันเวลาเรารดน้ำเนี่ยมันจะผ่านไปเลยนะครับผ่านไปเลยนะครับมันจะมีความแล้วก็เก็บความชื้นได้พอสมควรนะครับดีอยู่นะครับดีอยู่ เนาะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบนี้นะครับ อันนี้เราลดไป1วันเนี่ย2วันเนี่ยยัง2วันเนี่ยก็ยังมีความชื้นอยู่เลยนะครับเนาะ โอเคครับผมจากช่อง Bakhthong Channel เด้อนะครับก็มาทักทายกันเนาะเดี๋ยวผมจะลงขายต้นไหนยังไม่ได้หาเลยนะครับยังไม่ได้หาเลยนะครับ ผมมีต้นหนึ่งที่จะลงขายนะ ต้นละ 2,000 มีใครรับหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยว ผมจัดรากไว้แล้วนะครับเป็นดอกชั้นเดียวนะครับที่ใครต้องการเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ถ้าไม่มีใครรับก็เก็บไว้ต่อนะครับ ผมใส่กระถางต้นนี้ไว้ นี่นะครับ อะไรนะคิตตี้เหรอ อ๋อคิตตี้นะครับ นี่คิตตี้นะครับผม รากเป็นอย่างนี้นะครับจัดรากไว้แล้วนะครับ 2,000 บาทนะครับนี่ นะครับรากลงไปข้างล่างแล้วนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ย คิตตี้นะครับ 2,000 บาทนะครับ ไม่มีค่าส่งนะครับ 2,000 บาทไม่มีค่าส่งนะครับ นี่ดูรากเขานะกินจะแตกปีกเลยนะครับสวยงามนะครับต้นนี้นะครับสวยงาม นี่นะครับ แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้ ยอดเริ่มแตกแล้วนะครับรออีกสักหน่อยนะครับต้นนี้นะครับเพาะเมล็ดนะครับต้นนี้ เพาะเมล็ดยอดเริ่มแตกแล้วนะครับเดี๋ยวรออีกสักหน่อยให้มันยาวๆก่อนเนาะนะครับนี่ เพาะเมล็ดอยู่ในกระถาง18 นิ้วหรือเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เนี่ยหอยโข่งเนี่ยนะครับ ยอดเริ่มแตกขึ้นมาแล้วนะครับ ต้นไหนอีกเนาะ มาดูรากทองแดงอุดมทรัพย์รากทอง เมื่อวันนี้เริ่มเด่นขึ้นกว่าเดิมอีก พอผมเปลี่ยนกระถางเนี่ยนะครับรากนี่ใหญ่มากนะครับใหญ่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ใหญ่นะยาวประมาณเกือบครึ่งศอกแล้วนะครับ ยาวลงไปเนี่ยนะครับรากเส้นนี้นะครับเนี่ย รากทองเส้นนี้นะครับมันเริ่มเด่นขึ้นเด่นขึ้นเด่นขึ้นแล้วนะครับ สวยงามนะครับต้นนี้นะครับแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้นะครับ เส้นใหญ่ข้างล่างนี่ ข้างบนเนี่ยขนาดนี้นะข้างล่างนี่มันเป็นป้องนะครับเป็นป้องใหญ่ขนาดนี้นะครับ โอเคครับผม <laughs> อันนี้ก็สาวิตรีนะครับมีคุณพี่ถามว่าไอ้ต้นอันเนี้ย พี่ก็มองไกลๆเนาะคิดว่าเป็นชวนชมนะครับไม่ใช่นะครับสาวิตรีนะครับผม เฟื่องฟ้านะครับ น้ำมันจะน้อยหน่อยนะครับพอดีเอามาใส่กระถางครับ แฟนจะเอาทิ้งผมเลยจับใส่กระถางไว้นะครับ ก็สวยงามอยู่นะครับเดี๋ยวยังไม่ตกแต่งอีกรอบหนึ่ง เอาละครับผมหลังจากนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับก็ยังไม่มีชวนชมที่จะรีวิวเนาะมีแต่ตัวนั้นแหละคิตตี้นั่นแหละครับ 2,000 บาทนะครับถ้าใครจะเอาก็ทักมานะครับ 0980083074 นะครับ นี่ 0980083074 นะครับไอ้พวกนี้ก็คือเอาทรายคือปกหน้านะครับก็ทำเหมือนกันนะครับตกแต่งรากเสร็จปั๊บแล้วเราก็ หากาบมะพร้าวมาลองนะครับแล้วก็ทรายล่อรากเขานะครับเห็นไหม นะครับเอาทรายมากบทรายเนี่ยดีตรงที่ว่าหนึ่งระบายน้ำได้เร็วนะครับเก็บความชื้นก็ดีแต่มันที่ไม่ดีคือสารอาหารไม่เยอะนะครับสารอาหารไม่มีเลยนะครับ แต่มันมีความหนักนะครับหนักแล้วมันจะทำให้ล็อกต้นไม้เนี่ยอยู่นิ่งนะครับล็อกต้นไม้ให้อยู่โดยที่เราไม่ต้องหาอะไรคุมเลยนะครับนะทรายมันดีตรงนี้นะครับ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ วัสดุที่เราใช้กลบเนี่ยนะครับนี่ เห็นไหมนะครับ อันนี้ก็เหมยเซียงนะครับเห็นไหม พอมันเป่งแล้วนะครับมันก็จะมีความสวยงามเห็นไหมนะครับนี่เหมยเซียง นี่นะครับ นี่ โอเคครับผม 0980083074 นะครับ 0980083074 จากช่อง Bakhthong Channel เด้อนะครับโอ้ยลิ้นพันกันแล้วตอนเช้านะครับขอบคุณครับ